สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ เดินทางไปทำงาน ภรรยาคนสวยก็ ไปรับไปส่งเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆครับ สิ่งไหนที่ไม่ใช่ของเรา ไม่ว่าจะเป็น ภาพนิ่ง ภาพถ่าย รูปถ่าย คลิปวิดีโอ ไม่ว่าจะสั้นหรือยาว เพื่อนๆ อย่าเอามาเผยแพร่นะครับ อย่าเอามาโพสต์ลงในช่องคุณกำลังคิดอยู่ อย่าเอามาโพสต์เป็นคลิปสั้นนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมเพราะอะไรครับ เพราะเราอาจจะเข้าข่าย ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาก็เป็นได้ครับ สิ่งไหนที่เราไม่ได้สร้างสรรค์เอง เพื่อนๆอย่าหาทำนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเอาของคนอื่นมา ซึ่งเราไม่ได้สร้างสรรค์เอง นำมาทำซ้ำดัดแปลง เผยแพร่ เพื่อนๆรู้ไหม เราจะเข้าข่าย ละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นนะครับเพื่อนๆ หวังว่าภาพนิ่ง รูปภาพรูปถ่าย ตลอดจนคลิปวิดีโอ ที่เพื่อนๆนำมา เผยแพร่ ต่อสาธารณชน จะเป็นของเราเองนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ สิ่งไหนไม่ใช่ของเรา เราเอามา โพสต์ลงในแพลตฟอร์ม Facebook เราอาจจะเข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์ และอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆอาจจะ ละเมิดกฎนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาของ Facebook ก็เป็นได้ครับ เพื่อนๆอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับเพื่อนๆครับ เกี่ยวกับเรื่องการเอาภาพของคนอื่น คลิปของคนอื่น มาสมอ้างเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะ สร้างรายได้ กับแพลตฟอร์ม Facebook อย่าหาทำครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปว่า AI ของ Facebook เขาสามารถ ตรวจสอบตรวจจับเราได้นะครับเพื่อนๆครับ ว่าสิ่งไหนที่ไม่ใช่ของเรา สิ่งไหนเป็นของคนอื่น เราโกหก AI Facebook ไม่ได้นะครับ ยิ่งเราทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่แน่นะครับเพื่อนๆครับ ทางแพลตฟอร์ม Facebook เขาอาจจะถอดเพื่อนๆออกจาก โปรแกรมโบนัสประสิทธิภาพก็เป็นได้ครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ชอบนำเอาภาพ ที่ไม่ใช่ของตัวเอง เอามาจากทางอินเทอร์เน็ต แล้วนำมาโพสต์ลงในแพลตฟอร์ม Facebook วันดีคืนดีนะครับเพื่อนๆครับ AI ตรวจเจอ เพื่อนๆอาจจะถูกลงโทษจากบริษัทเมตา ก็เป็นได้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับกว่าเราจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์มาได้ถึงขนาดนี้ เพื่อนๆ อย่าเสี่ยงดีกว่าครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะดีและมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ นะครับ พบเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้บ๊ายบายครับ